สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสาร รายการเทรดทองต้องรู้นะครับ ได้รับการสนับสนุนโดย NAGA Forex ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลย ใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal นะครับ อาจารย์พี่หมีก็มีห้อง Signal วี ไอ พี นะ ใครสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี P เปาโป P P A O P O นะครับ สะกดแบบนี้นะ เอาละเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
เดี๋ยววันนี้รบกวนขอแนวโน้มทองคำด้วยนะครับ
มุมมองราคาทองคำนะครับในปัจจัยด้านข่าวสารนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวสารอะไรครับแต่ถ้าเราสังเกตให้ดีราคาทองเนี่ยมีโดนเทขายตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดตอนเช้าเลยนะครับเพราะว่าน่าจะอาจจะเป็นการ รับข่าวในส่วนของวันศุกร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นการเทขายทำกำไรอย่างรวดเร็วในสำหรับ กลุ่มสถาบันใหญ่ๆมากกว่านะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าราคาได้ rebound กลับขึ้นมาแล้วกึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งละนะครับแสดงว่าเป็นไปได้ว่าการเทขายตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นเทขายโดยที่มีปัจจัยสนับสนุนที่ชัดเจน นะครับเป็นการแค่เทขายทำกำไรเท่านั้นหลักๆเลยผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปดูในเทคนิคเพราะว่าหลังจบกระแสแล้วราคาอาจจะยังไม่เคลื่อนไหวมากรอดูท่าทีทีนึงนะครับ มุมมองในทางด้านทางเทคนิคนะครับราคาทองนะครับหลังจากที่ปัจจุบันอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บวกลบตรงนี้นะครับผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะกลับ rebound ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งได้เป็นในลักษณะของ V shape นะครับ V shape รอบนี้จริงๆจะต้องขึ้นไปหมดเลยหลังจากที่ลงมาคือพูดง่ายว่าลงมาก่อนปิดตลาดตอนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับแถวโซนนั้นลงมาแสดงว่ามันน่าจะกลับไปแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหมือนกันแต่ทีนี้ผมอยากให้มองตรงนี้เป็นก่อนนะครับว่าเพราะปัจจุบันอยู่แถว หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยสี่สิบ แสดงว่าการที่ราคาจะขึ้นไปมันก็เหลือแค่ไม่มาก อีกแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เป็นไปได้เลย แต่ทีนี้ผมอยากให้ดูตรงแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง จะมีแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านผันแปรที่จะกดราคาลงต่อได้ อันนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิดราคาไม่ผ่านตรงนี้จะลงมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ส่วนแนวต้านจริงๆก็คือจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับ อันนี้คือจะเป็นแนวต้านหลักเลยอ่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดราคาเกิดขึ้นไม่ถึงแล้วลงมานะครับ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง จะเป็นแนวรับ จุดนี้ถ้าผ่านทะลุลงมาได้จะลงยาวลงมาอีกครั้งนึงเป็นการ test low ซึ่งหมายความว่าถ้าผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ลงมา โอกาสที่จะเป็น V shape นี้คือไม่มีแล้วนะครับ เราก็ต้องไปดูท่าทีต่อทีนึงว่าฟอร์มตัวอาจจะเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าวันนี้ใจจริงๆอยากให้ wait and see รอดูก่อนนะครับ อ่า wait and see รอดู นอกจากว่าถ้ามันไปชิดแนวต้านแนวรับที่ให้จริงๆ ค่อยเข้าสถานะดีกว่า พูดง่ายคือถ้าลงมาแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง รอดัก buy นะครับ อ่า ฝั่ง buy เราจะ stop loss ต่ำกว่า ต้องต่ำกว่าใกล้ๆนิดนึงอ่ะ เอาใกล้ๆก็ได้ ถ้าเอา low เลยมันอาจจะไกลไปนะครับ เอาแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด จะเป็น stop loss ฝั่ง buy ส่วนฝั่ง sell เราจะ stop loss เราจะเข้าตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เป็นสองแนวนี้นะครับ stop loss สูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับ อันนี้คือฝั่ง sell นะครับ ยังไงก็วางแผนให้ดีนะครับ เนื่องจากราคามันวิ่งแรง เพราะฉะนั้น stop loss อาจจะต้องมีระยะในการเหวี่ยงเนี่ยนิดนึงนะครับ อ่า เพราะว่ากรอบอาจจะค่อนข้างไกล เราจะเทรดสั้นๆค่อนข้างยากแล้ว ต้องรอให้มันเลือกข้างชัดเจนก่อน หรือพักตัวกรอบ sideway ชัดเจน เราถึงจะสามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ
โอเคเลยครับผมหมีครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ